เก็บผักติ้วกันพี่น้อง ผักติ้วเป็นดอกแล้วก็มี นี่อ่อนอยู่ก็มีจ้ะพี่น้องจ้านี่ โอ้ เป็นดอกแล้วก็มี อ่อนๆอยู่ก็มีจ้า นี่คือผักติ้วฝรั่ง นี่จ้ะ เลือกเอา เลือกเอาพี่น้อง ปีนี้เขาบ่มาตัดหญ้าเลย หญ้าขึ้นสูง แดงๆนี่คือดอกผักติ้วเด้อพี่น้องจ้า ดอกจุ่มๆเขาก็แซ่บเด้อจ้ะ กินแบบมันๆดี เปรี้ยวๆมันๆดีจ้ะพี่น้อง นี่ดอกเขา งามมากเลย นี่คือดอกผักติ้ว เก็บอ่อนๆ กำลังงามเลยจ้ะ นี่ เก็บส่ำนี้กำลังเปรี้ยวๆมันๆเด้อจ้ะพี่น้อง ผักป่ากำลังโตหมดแล้ว ผักป่าประเทศเยอรมัน พี่น้องจ๋า เขาสูงเบิดแล้วพี่น้อง อากาศร้อน เขาก็โตเร็ว ปกติป่านี่พี่น้อง เขาสิถางหญ้าเด้จ้ะ ปีนี้บ่ถางหญ้าเลย ฮก มองหายอดอ่อนไปด้วยกันพี่น้องจ๋า ยอดนี่เป็นสูงแดงๆ นี่คือดอกผักติ้ว งามเลย การวิ่งออกกำลังกาย นี่ก็นี่กำลังกินเลย นี่จ้ะ ไปลวกก็ได้พี่น้อง ลวกก่อนกิน จะออกมันๆ จ้ะ นี่ขนาดเนี่ย ถ้าเขาเป็นดอกแบบนี้พี่น้อง กินแล้วจะเปรี้ยว อร่อย ไม่เปรี้ยวมาก ลวกกินกับน้ำจิ้มได้จ้ะ ถ้าเป็นดอกขนาดนี้จ้ะ พาหมุนป่าไปนำกันจ้า ส่ำนี้ก็พอกินแล้วพี่น้อง ตอนเขาขึ้นต้นน้อยๆ มัน ต้นหญ้ามันหลาย ฉันก็บ่ได้ลุย ผักกระถินหวานจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ ผักกระถินหวาน กำลังออกใหม่เลยจ้ะ โอ้ ดูยอดของเขา นี่ดอกผักกระถินหวาน จะเป็นแบบนี้ งาม โอ้ มีแต่ยอดใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ผักกระถินหวานจ้ะ เป็นสีฟ้าเลย นี่พี่น้องนี่ ทุกคนกำลังยอดงามๆ เลยจ้ะ